วันนี้แม่ขุนทองจะมาชวนทุกท่านนะคะทำหมูมะนาวทานกันนะคะ วันนี้เราจะ ทำหมูมะนาวทำทานที่บ้านง่ายๆนะคะ แม่ขุนทองก็เริ่มต้นด้วยการเตรียมผักนะคะ ก็ลองด้วย ใบคะน้านะคะ แล้วก็หั่นกระหล่ำปีฝอยนะคะ ลองลงไปนะคะ แล้วก็มีคะน้าลวกนะคะ ถ้าเป็นคะน้าฮ่องกงได้ก็ดีนะคะ พอดีว่าที่ตลาดไม่มีคะน้าฮ่องกงนะคะ วันนี้ แล้วก็มีแตงกวาหั่นไว้นะคะ อีกมุมนึงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมจีนนะคะ หั่นท่อนไว้นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ซอยไว้นะคะ กระเทียมจีนนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวน สีแดงสีเขียวนะคะ ตามชอบนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ เด็ดใบไว้นะคะ แล้วก็ หมูหมักนะคะ ลวกนะคะ แม่ขุนทองลวกไว้แล้วนะคะ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ หมูหมักตัวนี้นะคะ หมูนุ่มหมักนะคะ แม่ขุนทองเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาสูตรไว้ใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็จะมี น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อันนี้เราทำคลิปไว้หมดแล้วนะคะ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ เตรียมพร้อมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ขุนทองจะเริ่มต้นประกอบตัวเลยนะคะ ประกอบร่างนะคะ เราก็จะเอาหมูมะนาวที่เราลวกแล้วนะคะ หมูนุ่มที่เราลวกนะคะ วางบนกะหล่ำปีนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ ร้อนๆนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ราดไปเลยนะคะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยนะคะ ด้วยกระเทียมจีนนะคะ ตามชอบเลยนะคะ มากน้อยตกแต่งไปนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะคะ หั่นไว้นะคะ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่นะคะ แค่นี้เองนะคะ หมูมะนาวของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทานนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่เราทำทานกันนะคะ ถ้ามีเด็กๆน้ำจิ้มซีถ้าเผื่อมีเด็กๆนะคะ เราก็จะมีแค่มะนาวน้ำตาลน้ำปลานะคะ แล้วก็โรยไปไม่ต้องมีพริกมีอะไรนะคะ เด็กๆชอบผักบางคนก็ใส่แครอทใส่อะไรไปนะคะ ทำทานกันในบ้านนะคะ ง่ายๆนะคะ พบกันคลิปหน้านะ